ซื้อบัตร Suica ง่ายนิดเดียวนะคะ บัตรเดียวเที่ยวทั่วโตเกียวจ้า ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องตามหาตู้ที่มีสัญลักษณ์นี้นะคะ ซึ่งจะสามารถหาได้ทุกสถานี JR ทั่วโตเกียวเลยจ้า
ใช่ ข้างบนนี้ใส่ชื่อไงที่บอก
Recording ticket information.
อืม
Please do not move the card.
แล้วก็ต้อง agree
Recording ticket information.
ก็ใส่ชื่อ
Charge complete.
ชื่อเล่นก็ได้มั้ง
Charge が完了しました。お取り忘れにご注意ください。お取り忘れにご注意ください。
อืม Confirm ไปเลย วันเกิดเพศใส่เพศใส่วันเกิด
ปีอะไรอ่ะ ปี
เบอร์โทรศัพท์
ไม่มี ใส่เบอร์ไทยเลย
0
Charge が完了しました。
เหรอ
นี่คือข้อมูล
7
จะเติมตังค์เท่าไหร่
3,000 3,000ก็ใส่เนี่ย
เมื่อเราใส่เงินเข้าไปครบถ้วนแล้วนะคะ ระบบเขาก็จะคำนวณให้นะคะ ว่าจะเป็นเงินทอนเท่าไหร่ แล้วเขาจะมีบอกอยู่นะคะว่าจะเป็นเงินในบัตรเท่าไหร่ แล้วก็ 500 เยนจะถูกหักไปเป็นค่าธรรมเนียมบัตรนะคะ จากนั้นเราก็กดรับบัตรรับใบเสร็จนะคะ รับเงินทอนรับทุกอย่างเสร็จแล้ว แล้วก็ไปลุยกันเลยจ้า และปายลืมบอกไปนะคะ บัตรนี้มีอายุได้ถึง 10 ปีนะคะ นับจากวันที่เราใช้งานบัตรครั้งสุดท้ายนะ เท่านี้เราก็มาเที่ยวโตเกียวได้แบบนานมากๆ